สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้ก็จะพาไปตกปลานะฮะ นี่ฮะ กำลังจะเดินทางนะครับ ตอนนี้จอดซื้อของอยู่นะครับโอเคครับ เราไปติดตามกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะพาออกไปไหมไหนนะครับไปชมกันเลยครับ โดนแล้วครับ นี่ฮะ กระสูบแหนครับ สุดยอดครับผม โอ้โอ้ยกัดใกล้ๆนะ โอ้ ไม่โดนครับ ไหนครับ หืม โดนแล้วครับ กระสูบแหนนะฮะ นี่ฮะ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็พอได้นะครับโอเคครับ หืมโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ยอ เรียบร้อยครับ สูบแหนครับโอเคครับ อืม โดนแล้วครับ นี่ฮะโอเคครับ สุดยอดครับ โอเคครับผม อือหือ โดนแล้วครับ โอเค สุดยอดครับวันนี้ปลากัดดีมากเลยนะครับโอเคครับ ก็โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มาซ้ำหมายจากคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วปลาไม่กัดเลยฝนมันตกนะฮะ นี่ฮะสภาพหมายนะครับ แล้วก็มาดูผลงานกันครับวันนี้ครับ นี่ฮะ ก็อย่างที่เห็นครับวันนี้ปลาก็กัดดีอยู่ นะฮะก็ได้ไซส์สวยๆมาหนึ่งตัว นะครับ นี่ฮะสภาพหมาย ก็วันนี้ก็โอเคครับวันนี้ก็ มีผลงานฝากท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าโอเคครับสวัสดีครับ